ดีครับ คลิปนี้เราจะมาเสนอการแกะ เชือกนะครับ เป็นถุงอะไรก็แล้วแต่ถุงข้าวถุงปุ๋ยถุง อาหารหมาอาหารแมวเนี่ยครับ ถ้าเรามาแกะตรงเนี้ยนะครับ มันยากครับเนี่ย แล้วบางคนสายตาไม่ดีนะครับ มันยากนะครับ ให้หัน ไอ้ด้านที่มันเย็บนะครับ ด้านที่เป็นชายแบบเนี้ยออกตัวนะครับ เอาด้านที่เป็นเรียบๆที่เข้าหาตัวนะครับ แล้วก็หาของมีคมนะครับ ง่ายที่สุดแล้วนะครับ สายตาไม่ดีก็ทำได้นะครับกรีดตรงนี้นะครับกรีดนิดเดียว กรีดปุ๊บ ครับกรีดไปแค่หน่อยเดียวนะครับ ครับ เนี่ยครับ หลุดแล้วครับ ง่ายครับ ไม่ต้องไปหา เชือกที่มันเป็นข้อต่อให้มันยุ่งยากเลยครับ ลองทำดูนะครับ